สวัสดีครับ
Hello, sir.
วันนี้กับเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะครับ ผมก็ได้ไปปฏิบัติธรรมกลับมา รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยครับ
Today, with an interpreter, I went to practice. I felt very happy and brought merits to everyone.
วันนี้ก็เป็นวันพ่อครับ วันที่ 5 ธันวา เป็นวันพ่อของหลายๆคนนะฮะก็อย่าลืมกลับไปไหว้คุณพ่อหรือว่าโทรหาคุณพ่อแล้วด้วยนะครับ บอกความคิดถึงบอกความรักนะครับ จริงๆก็คือรักทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าเป็นการเอาใจใส่นะฮะ ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่เราต้องบอกรักพ่อครับ
Today is Father's Day on the fifth day. December is Father's Day for many people. Don't forget to go back to worship your father. Or call your father to say miss and love. In fact, every day is love, just for consideration. This is another important day for us to say love. Yes.
เครื่องแปลภาษาเครื่องนี้สามารถแปลได้ถึง 110 ภาษาทั่วโลกครับ
This translator can translate 110 languages around the world.
และก็มีโหมดออฟไลน์ด้วยครับ สามารถแปลได้ถึง 16 ภาษาหลักๆเลย ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้ครับ
It also provides offline mode and can access 16 languages, so there is no network to use.
เนี่ยนะฮะ ก็คือแปลออนไลน์ได้ฮะ 110 ภาษา แล้วก็ออฟไลน์ได้ 16 ภาษาหลักๆนะฮะ แล้วก็บันทึกเสียง แล้วก็แปลนะ การแปลแบบกลุ่มนะ มี 2 เครื่องขึ้นไปนะฮะ ก็แปลได้เชื่อมต่อกันได้ 50 เครื่องเลย คนละประเทศก็ได้เนาะ แล้วก็ถ่ายรูปแปลภาษาเนาะ ถ่ายพวกเมนู ถ่ายพวกป้ายบอกทาง ถ่ายแบบเนี้ยฮะ ปุ๊บมันก็จะแปลให้เลยนะฮะ แล้วก็โหมดเรียลไทม์ไว้ฟังบรรยายนะฮะ แล้วก็ ChatGPT นะฮะ โอ้โห คือพกเครื่องเดียวเที่ยวรอบโลกนะฮะ เครื่องนี้ครับผม ของแท้นะฮะ ต้องนี่เลยครับผม @wisoodkrub นะฮะ ของแท้ต้อง @wisoodkrub นะครับ สินค้ารับกัน 1 ปีเต็มครับผมครับ พูดปุ๊บแปลปั๊บแบบนี้เลยฮะ เร็วมากๆเลย แล้วก็สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ โอเคครับ รับให้ 1 ปีเต็มครับผมครับ ส่วนใหญ่ก็ทักเข้ามาได้เนาะ มารับเองหน้าร้านก็ได้นะครับ ผมอยู่กรุงเทพนะฮะ แถววงเวียนบางเขนนะ ทักแอปเขียวเข้ามาเลยเนาะ หน้าร้านอยู่ตรงไหนก็ @wisoodkrub นะ ทักเข้ามาในแอปเขียวเลยเนาะ เดี๋ยวผมส่งพิกัดไปให้นะครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย